สวัสดีครับ สวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี FC ของช่องเทพไม้ด่างทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาจัดโปรนะครับ เดือนแห่งความรักนะครับ โปรเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดือนแห่งความรัก วันนี้เราจัดโปรกันคือ ค่าส่งแบบเหมาเหมาไปเลย 150 บาท จะ F1 กระถาง จะ F 3กระถาง 5 กระถาง หรือ F ไม้ทั้งสวนของเรา เราก็คิดค่าจัดส่งเพียง 150 บาทเท่านั้นนะครับ กับต้นไม้ราคาสุดพีคกันไปเลยนะครับสำหรับโปรนี้เรามาติดตามชมกันนะครับ ว่าเรามีไม้อะไรมาจัดโปรกันบ้างนะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ กับกระถางแรกนั่นก็คือระงดป่าด่างนั่นเอง โอ้โหนี่นะ ด่างสวยนะ ด่างลงก้านนะลายดีๆ แบบนี้ใบวางสวยๆแบบนี้นะครับ วันนี้เอาไปเลยกันนะครับ ในราคาเพียง 900 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับระงดป่ากระถางนี้ โอ้โหว้าวกันตั้งแต่กระถางแรกกันเลยนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋านะ ใครยังไม่มีรีบมาเก็บนะ ราคานี้ 900 บาทเท่านั้น แล้วเรามาต่อกันเลยกับกระถางที่ 2 วันนี้กับโปรนี้นะครับ นั่นก็คือสตรอเบอรี่เชคนั่นเองนี้นะไม้ในฟอร์ม 3 ใบนะครับ สวยมากต้องบอกเลยนะ นี่คือใบแรกนะครับ นี่คือใบที่ 2 นะ โอ้โหลายด่างจัดๆเลยนะ นี่คือใบที่ 3 ใบล่าสุด โอ้โห สวยมากด่างจัดๆอย่างนี้ ชมพูแบบนี้เอาไปนะครับ ในราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นนะครับ นี่เป็นยังไง ว้าวใช่ไหม ใครยังไม่มีรีบมาเก็บนะครับสตรอเบอรี่เชคฟอร์มนี้ราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วเรามาต่อกันเลยกับกระถางที่ 3 ของเรานะครับ นั่นก็คือสตรอเบอรี่เชควางข้อกระถางนี้ต้องบอกเลยว่าเราชำมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ รับประกันไว้ใจได้เรื่องรากเดินดีแล้วนะครับสำหรับสตรอเบอรี่เชควางข้อกระถางนี้ วันนี้ในโปรนี้เอาไปเลยในราคาเพียง 300 บาทเท่านั้นนะครับ สุดคุ้มนะ สุดคุ้ม สุดพีคกันอีกแล้วกับสตรอเบอรี่เชควางข้อกระถางนี้นะ แล้วเราก็มาต่อกันเลยนะครับกับ กระถางที่ 4 มาเป็นไม้ ฟิโลเดนดอนซึ่งอดีตเคยพีคมากๆเคยราคาขึ้นไปจนถึงหลักแสนหลักหมื่นเลยนะแต่ทุกวันนี้โอ้โหราคาลงมาดีมากแล้วยิ่งดีที่สุดคือราคาในโปรเดือนแห่งความรักค่าส่งเหมาเหมา150ของเรานั้นก็คือปูกามกุ้งด่างนั่นเองโอ้โหนี่คือกระถางแรกนะครับของกามกุ้งด่างที่เรามาจัดโปรนะผมให้ดูลายก่อนสวยใช่ไหมล่ะสวยใช่ไหมแล้วชำมานานมากชำจนรากเดินดีแล้วนะครับต้นนี้ตาหน่อตาตุยๆขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้เอาไปในราคาเพียง300 บาทเท่านั้นโอ้โหกามกุ้งด่างอย่างสวยกระถางละ300 บาทเป็นยังไงราคาดีดีบอกเลยในกระถางหมายเลขที่2ของก้ามกุ้งนะนี่ใบวางโอ้โหลายเทพมากนะครับแล้ว นี่นะตาแทงออกมาแล้วนะหน่อแทงออกมาแล้วก็เอาไปในราคาเพียง300 บาทเท่านั้นโอ้โหพีคกันอีกแล้วนะสุดยอดกันอีกแล้วนะครับกับราคานี้เนาะกามกุ้งด่าง300 บาท แล้วเรามาต่อกันกับก้ามกุ้งนะครับอีกหนึ่งกระถางคือกระถางหมายเลขที่3ของก้ามกุ้งด่างนะ โอ้โหนี่ลายของใบวางโอ้โหสวยใช่ไหมฮาร์ฟเลยนะ แล้ว ตาหน่อแทงขึ้นมาแล้วนะแทงขึ้นมายาวๆแบบนี้เลยนะ นี่แทงขึ้นมายาวๆแบบนี้เลยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวผมคุยให้ดูนี่นะรับรองเลยว่าตาหน่อแทงออกมาแล้วแน่นอนรากเดินดีแน่นอนนะครับก็เอาไปในราคา300 บาทเหมือนกันนะครับกระถางหมายเลขที่3สวยไม่สวยดูเอาเลยนะ แล้วเรามาต่อกันอีกหนึ่งตัวกับฟลอริดากระถางสุดท้ายแล้วนะกระถางสุดท้ายของเราแล้วนะครับในโปรนี้มีแบ่งทั้งหมด4กระถางนี่คือกระถางหมายเลขที่4โอ้โหก็ด่างสวยนะแต่สำคัญดูหน่อแทงออกมานะโอ้ยาวเฟื้อยอย่างนี้เลยนะครับใครได้ไปรับรองเลยว่าคุ้มคุ้มจุกจุกแน่นอนราคานี้ในราคาโปร300 บาทเท่านั้นโอ้โหราคาแบบนี้ต้องรีบมาเก็บเลยนะบอกไว้เลยนะ ก็ผ่านไปหมดแล้วนะครับสำหรับ Florida Beauty เรามาดูพืชในตระกูล ไม้เสน่ห์ไม้มงคลกันมั่งก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้นี่เองต้องบอกเลยนะความพิเศษนะครับนี่นะให้ดูลายโอ้โหลายด่างดีๆที่สำคัญตอนนี้คือ3ใบล่าสุดกลายออกมาแล้วนะกลายออกมาแล้วนะกลายออกมา สวยๆแบบนี้วันนี้ราคาสุดพีคแน่นอนนะครับเอาไปกันเลยนะในราคาเพียง400 บาทโอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงราคาดีมากบอกเลยนะเวอร์วังจริงๆราคานี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันกับอีพีเลนัมตัวที่ มีกระแสมาต่อเนื่องขายดิบขายดีขายกันต่อเนื่องนะครับก็คืออีพีด่างมาเบิ้ลนั่นเองโอ้โหนี่ผมให้ดูลายสวยลายดีๆใบล่าสุดฉีกออกมาแล้วนะสวยๆแบบนี้เลยนะ ใครที่อยากได้ไปเก็บไปเลี้ยงนะครับวันนี้ในราคาโปรเดือนแห่งความรักเอากันไปเลยที่ราคา150 บาท โอ้โหอีพีมาเบิ้ลฟอร์มนี้150 บาทราคาดีเวอร์วังมากผมต้องบอกเลยจริงๆนะครับ มาต่อกันกับอโลคาเซียแล้วกันอโลคาเซียมั่งเนาะเดี๋ยวจะสาวกอโลคาเซียจะน้อยใจว่าทำไมไม่มีอโลคาเซียมาจัด โปรโมชั่นแบบนี้วันนี้เรามีฝายเด็กด่างนะครับโอ้โหผมให้ดูลายก่อนนะ ลายอย่างดีนะ นี่ใบล่าสุดนะนี่นะโอ้โหด่างอย่างเทพนะ ด่างเทพๆแบบนี้เอาไปวันนี้ในราคาเพียง800 บาทเท่านั้นนะโอ้โหฝายเด็ก800ลายแบบนี้ฟอร์มแบบนี้ดีเวอร์วังผมบอกเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับไม้มงคลอีกตัวหนึ่งในสายของ Anthurium กันมั่งนะเดี๋ยวจะว่าทำไมไม่มี Anthurium มาจัดโปรเลยอ้าวมีสิครับมีแน่นอนนั่นก็คือเศรษฐีเงินหนาด่างโอ้โหนี่ เห็นไหมผมให้ดูลายด่างบอกเลยว่าด่างชัดเจนด่างแน่นอนด่างแบบไม่จกตาแน่นอนนะครับกับกระถางนี้ในฟอร์ม2ใบแบบนี้ใครอยากได้วันนี้เอากันไปที่700 บาทพอโอ้โหเศรษฐีเงินหนาราคา700มันดีเวอร์วังมากผมบอกเลยนะ ครับเดี๋ยวเรามาถึงรายการสุดท้ายของเราแล้ว นะครับนี่ก็คือเศรษฐีเงินหนาอีกหนึ่งต้นแต่เป็นตัวใบกลมใบที่มันฮอตที่มันฮิตด่างนะ สวยๆนะ สวยๆ3ใบฟอร์มแบบนี้ กับไม้หายากไม้มีจำนวนน้อยแบบนี้วันนี้เอาไปกันนะครับที่ราคา 1,500 บาทเท่านั้นโอ้โห ราคาดีดีผมบอกเลยนะราคาดีเวอร์แน่นอนนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ รายการต้นไม้ที่เรานำมาจัดโปรเนาะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะ ก็ ต้นไม้สุดพีคกับโปรจัดส่งเหมาเหมา150 บาทเท่านั้นนะครับไม่ว่าเราจะ F 1กระถาง3กระถาง5กระถางหรือ F จนหมดทุกรายการเราก็คิดค่าส่งพ่อจ๋าแม่จ๋านะเอาแค่150 บาทพอโอ้โหแต่ส่งมาตรฐานเดียวกันคืออย่างดีแพ็คอย่างดีรับประกันต้นไม้ไม่ให้เสียหายเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับเกิดใครที่สนใจนะต้นไหนนะครับเบอร์โทรผมขึ้นเอาไว้อยู่แล้วเนาะก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับโทรมาก็ได้เนาะนะครับนะสนใจต้นไหนโทรมาแอดไลน์มาจะขอรูปเพิ่มเติมหรือ จะขอเลขบัญชีก็แอดกันมาได้เลยนะผมบอกไว้เลยนะครับราคาดีทุกต้นจริงๆ สำหรับวิดีโอนี้ โอเคนะครับยังไงนะครับสุดท้ายนี้เราต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ